โต้งชายหนุ่มในวัย 25 ปี เขาเพิ่งได้งานทำหลังจากเรียนจบมาที่บริษัทแห่งหนึ่งในตัวเมือง จำเป็นต้องหาบ้านเช่าและต้องราคาถูกเพราะมีเงินไม่มากพอที่จะเช่าบ้านในราคาแพงๆ จนมาได้บ้านเช่าหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้น ถึงจะดูทรุดโทรมไปหน่อย แต่ค่าเช่าก็ถูกกว่าปกติ บ้านหลังดังกล่าวตั้งอยู่ท่ามกลางป่าลวก ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่ทำงานมากนัก บรรยากาศรอบด้านดูเงียบสงบดี แรกๆก็ปกติดี จนกระทั่งผ่านไปราวหนึ่งอาทิตย์ โต้งก็รู้สึกแปลกๆ เมื่อถึงเวลาประมาณตีสอง เขาได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรเดินอยู่รอบๆ บางครั้งชั้นล่าง บางครั้งขึ้นบันไดมายังชั้นบนอันเป็นห้องนอนของเขา ทีแรกเขาไม่นึกเอะใจอะไร คิดว่าเป็นหนูหรือแมว แต่ฟังๆไปมันกลับเหมือนเสียงฝีเท้าของคน คืนนั้นเสียงเดินนั้นดังขึ้นอีก มันดังมาจากชั้นล่าง ด้วยความสงสัย เขาคว้าไฟฉายแล้วลงบันไดไปยังชั้นล่างทันที เขากราดแสงไฟฉายไปมาแต่ไม่พบกับอะไร เสียงที่ได้ยินเมื่อครู่ก็หายไปแล้ว เขาหันตัวกลับกำลังจะเดินกลับขึ้นไปยังห้อง แต่แล้วเขาก็มีอันต้องหยุดชะงักลงกับที่ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าขึ้นอีก คราวนี้มันดังมาจากมุมห้องทางขวามือ เขาหันขวับกลับไปทันที พร้อมทั้งฉายไฟไปทางต้นเสียงที่ดังมา ครั้นแล้วเขาก็มีอันต้องยืนนิ่งตะลึงงันอยู่กับที่ อ้าปากค้างตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นร่างของผู้หญิงผมยาวปกปิดใบหน้าคนหนึ่ง สวมเสื้อผ้าเก่าขาดรุ่งริ่ง มาพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงคละคลุ้งโชยมา เดินถือเก้าอี้พลาสติกและเชือกเส้นหนึ่งตรงเข้าไปที่หน้าต่าง เพียงชั่วพริบตาต่อมานั่นเอง ร่างของหญิงสาวคนนั้นก็ห้อยร่องแร่งติดกับขอบหน้าต่าง ลิ้นจุกปากตาถลนออกมานอกเบ้า บัดนั้นเองชายหนุ่มแทบช็อกทำอะไรไม่ถูกอยู่ชั่วครู่ พอได้สติก็แหกปากร้องผลักประตูวิ่งออกไปอย่างไม่คิดชีวิต